คุณผู้ชมไปอีกจุดหนึ่งค่ะในพื้นที่ภาคใต้ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะเมื่อไข่เต่าตนุที่แม่เต่าเนี่ยไปไข่ไว้ภายในอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองมีลูกเต่าฟักออกจากไข่ถึงแปดสิบห้าตัวนะคะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำไปอนุบาลเอาไว้ก่อนเนื่องจากทะเลยังมีคลื่นลมแรงค่ะ ลูกเต่าตนุในหลุมทรายที่แม่เต่าเอามาไข่เอาไว้ฟักออกจากไข่บริเวณหาดทรายอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาค่ะโดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สองจังหวัดภูเก็ตได้เข้าตรวจสอบหลังจากพบหลุมยุบเนื่องจากมีฝนตกหนักการขุดตรวจสอบพบลูกเต่ารอขึ้นจากหลุมฟักจำนวนแปดสิบห้าตัวไข่รอฟักอีกสามฟองเจ้าหน้าที่จึงนำไปฟักต่อค่ะแล้วก็ยังพบไข่ไม่ได้รับการผสมห้าฟองหยุดพัฒนาหนึ่งฟองมีลูกเต่าตายสองตัวจากจำนวนไข่ในหลุมทั้งหมดเก้าสิบหกฟองจึงคิดเป็นอัตราการรอดจากหลุมเพาะฟักถึงร้อยละเก้าสิบหกรวมระยะเวลาเพาะฟักสี่สิบหกวันค่ะ เจ้าหน้าที่ประเมินนะคะว่าณปัจจุบันทะเลยังมีคลื่นลมแรงจึงได้ทำการอนุบาลลูกเต่าตนุทั้งหมดเอาไว้ชั่วคราวเพื่อรอปล่อยในภายหลังสำหรับเต่าตนุลังนี้พบร่องรอยแม่เต่าขึ้นมาวางไข่เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาค่ะ